บ้านพงพีทุแล้ก็เดินด้วยทำา้า่งพีเน้ทไม่ได้เาทำมันเป็นพี่อทำไม่ได้ใครอยากเห็นน้องนุกปักต้นกล้าขาเสียงมครับโอ้โห้โหชอบจ่มอบทเยพงพีท เจ้าแม่มาคุยกับในฐานะที่ผมเป็นหัวของคณะณะนี้็หัวรเนี่ยหัวพี่ต้องพานทอเมื่อกี้นี้พี่เลลิเกโอเคแล้วแต่ว่าพี่ร้องไปพีเอกเทท่ามาเราก็ต้องทาท่าตอบรับมันจะได้ดูเข้ากันเราเป็นสานาเกือต้องทาท่าลเกลือดูท่ดูน้องก็ทาอ ทำขอเสียงปรบมซะนนีนึงครับโอาัฒนาทได้เดี๋ยวต่อไปจะให้น้องนุเริ่มตามด้วยน้องนุ่นพร้อมชุนนะครับ3 2 1เริ่มมาของพี่ น่ใจอาพินิจารของแท้ก็ไม่มีโอกาสที่จะสร้างสารได้ให้กูทำอะไรอน่าเกียดสองคนนี่แหละนูชอบน่ารักไหมครับใช่ไหมบอกคนดูที่อูดูนะนเก่งพูดกังไงเดี๋ยวพอปั๊บ แค่อะรู้ผู้สิงหุ่นี่อะไรบอกันเนี่มันไม่ใช่ตัวเองอะมันพูดพูดูดดูดููนไทยดรดูอันนี้พี้อันนี้นาถ้าเกิดไม่ได้ของเหรียญนดงจงทำดีป่าที่คตายไปแล้วจงทำดีซะด้วยคุณดูว่าลูกกูเียบยออาสนาข้เจ้าเนะยมับโดยตรงถ้าเห็นเจ้าคงแรก ถ้ารักเจ้า